ครับก็สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพ วันนี้ กับผมจะมา แนะนำวิธีเกี่ยวกับ การเพาะเม็ด เมลอน การเพาะเม็ดเมลอนนั้น ประการแรกนะครับก็คือนำเม็ดเมลอน เอามา แล้วก็ฉีกออกจากซองซึ่งเป็นพันธุ์ที่เราซื้อมาจากประเทศญี่ปุ่นซึ่งเป็นพันธุ์แท้ ประการแรกนำ เมล็ดเมลอน แช่กับน้ำอุ่นนะครับแช่กับน้ำอุ่น ประมาณสัก 20-30 องศาเซลเซียส พร้อมด้วยผสม น้ำยาเร่งการงอกอะโทนิก 1 ซีซีต่อน้ำ 1 ลิตร เสร็จแล้วนะครับ ก็ นำเมล็ดแช่ลงไป ในน้ำที่เราผสมไว้เรียบร้อยแล้ว แช่ทิ้งไว้ประมาณ 4-8 ชั่วโมง เมื่อแช่เสร็จแล้ว ก็นำผ้าขาวนะครับ สังเกตว่าผ้าขาวที่ผมได้นำมาห่อ เทใส่ผ้าขาวแล้วก็ห่อหมักไว้ในที่อับแสง ในที่อุณหภูมิ ประมาณ 28-30 องศาเซลเซียสนะครับ พอตอนเช้าเห็นไหมครับพอตอนเช้าขึ้นมา ท่านจะเห็นว่า ในแต่ละเม็ดแต่ละเม็ดนี่จะมีรากนะครับ จะมีรากเล็กๆงอกออกมาเป็นต้น อันนี้ไม่ค่อยชัดเท่าไหร่นะครับ แต่ถ้า กล้องดีๆจะเห็นราก เล็กๆงอกขึ้นมาตามตรงปลายแหลมของแต่ละเม็ดแต่ละเม็ดนะครับ ซึ่งแต่ละเม็ดนี้มันก็จะมีความสมบูรณ์และไม่สมบูรณ์แตกต่างกัน เสร็จแล้วนะครับ เมื่อเราพอตื่นเช้าขึ้นมาเราหมักไว้ประมาณสัก24 ชั่วโมง คือเราเพาะตั้งแต่ช่วงเช้าก็จับเวลาไป 4-8 ชั่วโมงพอครบเวลาที่เราจับไว้เราก็ เอามา หมักไว้1 คืน โดยผ้าขาว ชุบน้ำ แล้วก็บิดพอหมาดๆแล้วก็เอาเมล็ดเมลอนที่เราเตรียมไว้ใส่ลงไปแล้วก็ปิดพับไว้อย่างดีเก็บไว้ในที่อับแสง พอตื่นเช้าขึ้นมาเราก็มาเปิดผ้าออกดูเราจะสังเกตว่ามี นะครับสังเกตดูเม็ดนี้นะครับนี่ เม็ดนี้ นะครับ เม็ดนี้จะเห็นว่า เมล็ดงอกขึ้นมานะครับ เห็นไหมครับ มือสั่นไปหน่อย นะครับเม็ดนี้นะครับนี่เม็ดนี้ จะสังเกตว่าเห็นเมล็ดงอกขึ้นมา นี่แหละครับคือเราเมื่อเราแช่เราหมักไว้1 คืนนี่รากส่วนมากจะงอกขึ้นมาเล็กๆขึ้นมา เสร็จแล้วเราก็เอาดินมีเดียนะครับที่มีขายตามท้องตลาดเอาดินมีเดียมา ปิด เทลงไปในถาดเพาะของเราครับเทลงไปในถาดเพาะของเรา คือ เอา ใส่แค่พอดีนะครับใส่แค่พอดีแล้วเราก็ปาดนะครับปาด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  ปาด ให้ทั่วนะครับปาดให้ทั่ว เสร็จแล้วเราก็จะนำเมล็ดเมลอนเนี่ยเตรียมลงมาใน ที่สำหรับเพาะปลูกนะครับในถาดเพาะ วิธีการเพาะในถาดเพาะนะครับ ก็คือเราจะมีอุปกรณ์อะไรก็ได้ที่ไม่ใช่ปากกานะครับ แต่อันนี้ที่ผมใช้เป็นปากกา ขีดไว้ประมาณสักครึ่งเซนนะครับครึ่งเซน จะสังเกตว่าเห็นแถบนะครับเห็นแถบ มันครึ่งเซนนี่ นะครับครึ่งเซน เสร็จแล้วเราก็มาจิ้มลงไปในถาดเพาะ ซึ่งเราจิ้มลงไปตาม ที่เราขีดไว้นะครับจิ้มไม่ลึกนะครับจิ้มไม่ลึก จิ้มไม่ลึกจิ้มพอ ประมาณ เพราะถ้าเกิดว่าถ้าเราจิ้มลงไปลึกมากๆนี่ มันจะไม่ อัตราการเกิดเนี่ยมันจะเกิด ไม่ดีเท่ากับที่เราจิ้มลงไปพอดี กับต้นไม้ที่มันจะแทงยอดขึ้นมา ในตอนที่เขาเกิดนะครับ เราจิ้มลงไปพอประมาณเห็นไหมครับ จิ้มลงไปพอประมาณ จิ้มลงไปนะครับ จิ้มลงไปทุกๆอัน นะครับ นี้สมมติว่าจิ้มลงไปครบ ทุกอันเป็นส่วนมากนะครับ เราก็จะนำเมล็ดเมลอนนะครับโดยที่เราจับนะครับเราจับ ในทางแหลมไปปลายมือของเราสังเกตดูนะครับ เอาไปอย่างนี้นะครับ เสร็จแล้วเมื่อเราเอานำมาฝังนะครับเมื่อเรามาปล่อยลงไปในหลุมที่เรา เพาะไว้ ที่เรากดไว้นะครับเราก็ทิ้งลงไปประมาณนี้นะครับ ทิ้งลงไปในทางนี้ โดยที่ ให้เมล็ดนอนให้เมล็ดหงายขึ้นมาในลักษณะนี้นะครับ ลักษณะนี้เสร็จแล้วเราก็เอาดินมีเดียนะมาปิดโดยที่เราไม่ต้องกดนะครับโดยที่เราไม่ต้องกดเรามาวางไว้ในลักษณะนี้เสร็จแล้วเราก็เอาดินมีเดีย มากด มาปิดทับอีกทีหนึ่งสังเกตดูนะครับดูเม็ดนี้ก็แล้วกัน เม็ดนี้เม็ดใหญ่ นะครับเม็ดใหญ่สมบูรณ์จะมีรากงอกอยู่ ตรงหัวแหลมนิดนึง นะครับเราจะนำเม็ดมาหาตรงที่เรา เจาะหลุมไว้นะครับโดยที่เราเอาวางไว้อย่างนี้นะครับ เอาวางเลย วางลงไปเลยนะครับ เห็นไหมครับ เม็ดจะอยู่ในลักษณะนี้ เสร็จแล้วเราก็จะนำดินนะครับ นำดินมีเดียมา นำดินมีเดียมานะครับดินมีเดียที่เราซื้อตามท้องตลาดที่เป็นดินที่มี คุณภาพนะครับเราก็จะมาถมไว้ในลักษณะแบบนี้นะครับ ถมไว้ ถมนะครับทิ้งลงไปเลย นะครับทิ้งลงไป เสร็จแล้วเราก็มาปาดแค่นี้ครับปาดแค่นี้ แค่นี้ก็ เห็นนะครับเราก็มาปาดแค่นี้ แค่นี้แล้วก็ เป็นเสร็จพิธีสำหรับการเพาะ เม็ดเมลอน นะครับซึ่งกับผมก็ได้นำคลิปนี้มาให้กับท่านผู้ชม ซึ่งเป็นผู้ที่รักเมลอนในการปลูกเมลอนเอาไว้ เพื่อให้เป็นประโยชน์ว่าเอ๊ะเราจะทำยังไงให้เมล็ดเมลอนของเราเราจะปลูกยังไง เราถึงจะได้ เมลอนที่ดี นะครับ แล้วก็เราก็ จะได้ความรู้ในการปลูกเมลอนนะครับ ที่ผมทำไว้นะครับ ทำไว้ เราก็มาจับนะครับ มาจับเมล็ดเมลอน นะ จับส่วน จับยากนะครับจับมาลักษณะนี้ นะครับจับมา เสร็จแล้วเราก็มาวางนะครับวางลงไป ปั๊บในลักษณะนี้ เสร็จแล้วเราก็เกลี่ยดินถมนะครับ เกลี่ยดินถม ก็เป็นเสร็จพิธี นะครับสำหรับวันนี้กับผมก็ได้ มา แนะนำ หรือว่า มาแชร์ความรู้แชร์ประสบการณ์ในการเพาะเมล็ดเมลอนให้กับท่านผู้ชมผู้สนใจในการปลูกเมลอนนะครับ เพื่อให้เกิดความรู้เกิดปัญญา ถ่ายทอดออกไป ประกอบสัมมาอาชีพเป็นลำดับต่อไปสำหรับวันนี้กับผมเองก็ขอ ขอบคุณมากครับซึ่งทางฟาร์มเราก็คือฟาร์มกิติเมลอนนะครับตั้งอยู่ที่บ้านเลขที่ 712 ตำบลบ้านถอน อำเภอท่าบ่อ จังหวัดหนองคายสำหรับวันนี้ก็ขอขอบคุณครับ